อ้าว
มีแต่หนังสือเล่มหนึ่งนะ
ไหนเอามาดูสิ มีสองเล่มซะด้วยมันอะไรวะฝ่ามือยูไลเหรอ
เฮ้ย สองเล่มเหรอ ดูสิมีอีกเว้ยนี่
ฮะอะไรวะ
ไม่รู้สิ
เออ
แก้พิษทุกชนิดเพิ่มพูนกำลังใช่แล้วไอ้นี่ละ
ฮะ เฮ้ยฉันรอดตายแล้วเว้ย
แกนี่มันโชคดีจริงๆเลยว่า
เออดีแล้ว ฮะ
หัวเราะอะไรดีใจได้ยาแก้อย่างนั้นเหรอ
เนี่ยเหรอยาแก้พิษอ่ะ
ใช่กินสิเหมือนแก้ได้สารพัดพิษนะเอาสิกินเลยกิน
เออ เราเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า
เป็นสิแต่กินก่อนเถอะนะ
แบ่งกันคนละครึ่งไหม
ไม่ต้องมาเอื้อเฟื้อกูไม่เอา
ถ้าไม่ใช่ยาแก้แกต้องล้อฉันแน่เลยอ่ะ
ไม่ฉันไม่กินด้วยหรอก
ไม่กินเหรอหุย
ไง
นี่นะ
บ้าแล้วมากัดฉันทำไมวะเนี่ยโถ่ย
ฉันถ่ายพิษให้แกแล้วแกต้องกินด้วย แบ่งคนละครึ่งไม่กินมึงตาย
เฮ้ย
เอา
แกถูกพิษมากกว่าฉันนะเอาท่อนใหญ่ไปแล้วกันนะ
เอา
เอาไม่เลิกละ
ดิ
เอาเลย
เอาดิ
ไว้ใจอ้ำไปเลย
โอ้โห
อ้ำ ว่าเกิดมาไม่เคยทำอะไรผิดผิดอยู่อย่างเดียวคือคบกันเป็นเพื่อนนี่แหละ เอือกเฮ้ยเปลี่ยนสีเลยโอ้โห เหมือนรูดลงมาเลยเปลี่ยนสีทันตาเห็นเลยว่า
ฮะ จริงเหรอวะ
ใช่หน้ากระขาวขึ้นกระถอดสียังไงอย่างนั้นเนอะ
เฮ้ย โอ้โหหน้าใสชัยโยไม่ตายแล้วรวยแล้วด้วยเย
เย้ยเฮ้ยทำไมโดด้สูงจังเลยวะเนี่ย เฮ้ย
เอ๊ะหรือว่าเราจะมีกำลังภายใน
เย้ย อาจจะใช่นะ
งั้นฉันจะลองฝึกวิชาดูนะ
โอ้ ได้เขาน่าลองเหมือนกันอ่ะ
ฮึบ อ๋อ โอ้โห อ๋อ
เย้ยโอ้ยตกใจหมดเลยขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญเอ้ยขวัญมา
อุ้ย โอ้ เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยสวยจัง
ยายคนนี้สวยยิ่งกว่านางงามซะอีกอ่ะงั้นฉวยโอกาสเลยขอจุ๊บที
ใช่ เฮ้ยนี่ลงไปลงไปลงไป
เยอะ
อดอยากมาจากไหนวะไม่กลัวว่าหน้าเราจะมีพิษเหรอจุบไปแล้วตายได้ทันทีนะเว้ย
อ้าว อ๋อเหรอ
เฮ้ยดูดิ
อะไร
เห็นหรือเปล่า
เห็นอะไร
หลอนกระพริบตาสิ
จะบ้าเหรอล้อเล่นน่ะ
รู้จริงๆ
หยุดนะ
จุ๊บง่ายแหกพูดได้ด้วย
ห้ามเดินมา อึกอุ๋ย
ฮะ
โอ้ยเมื่อย
เสี่ยวม่านเราสลบไปนานแค่ไหนนะ
องค์หญิงคิดว่าคงครู่เดียวมั้งคะ
คือ
พวกท่านเป็นคนช่วยเราเหรอ
ฮะ
ไม่ใช่
อ๋อใช่สิเราเป็นคนช่วยพวกคุณเอง
เอา
ทำไมพวกท่านแต่งตัวประหลาดจังเลยอ่ะ
อ่ะ คุณเองก็แต่งตัวประหลาดเหมือนกันน่ะ
พวกท่านคงไม่ใช่คนเมืองนี้แน่เลย
อ๋อใช่แล้วพวกเขาคงมาจากแดนใต้เหมือนข้าถึงได้แต่งตัวประหลาดประหลาดองค์หญิงอย่าถือสาพวกเขาเลยนะคะ
ได้
อุ้ย
ไอ้ยะเทียนฉานยังไม่ตายเรารีบหนีกันเถอะ
ฮะ
อ้าวหนีอะไรวะ
อย่าอยู่เลย
นี่พวกคุณจะไปไหนอะ
ก่อนที่เทียนฉานจะฟื้นเรารีบหนีกันเถอะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ทันนะ
เอ้า โธ่จะไปกลัวมันทำไมเล่าเจอเราเตะไปทีก็กระเด็นไปโน่นแล้วอะนะ
ใช
ท่านอย่าดูถูกเขานะเขาเป็น
่
ฮะ
ยอดฝีมืออันดับหนึ่งวิชามารร้ายกาจมาก
ใช่
เฮ้ย
องค์หญิง
มีมารด้วยเหรอที่เนี่ย
พาพวกเขาหนีไปก่อนข้าจะรับมือเองค่ะ
เสี่ยม่านระวังหน่อยนะ รีบหาทางออกกันเถอะ
ขยับเจอตบนะเว้ย นี่อย่าขยับนะโอ้ยมันขยับใหญ่แล้วอะองค์หญิง
ก่อนที่เทียนฉานจะฟื้นเรารีบหนีกันเถอะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ทันนะ
โธ่จะไปกลัวมันทำไมเล่าเจอเราเตะไปทีก็กระเด็นไปโน่นแล้วอะนะ
ใช
ท่านอย่าดูถูกเขานะเขาเป็น
่
ฮะ
ยอดฝีมืออันดับหนึ่งวิชามารร้ายกาจมาก
ใช่
เฮ้ย
องค์หญิง
มีมารด้วยเหรอที่เนี่ย
พาพวกเขาหนีไปก่อนข้าจะรับมือเองค่ะ
เสี่ยม่านระวังหน่อยนะ รีบหาทางออกกันเถอะ
ขยับเจอตบนะเว้ย นี่อย่าขยับนะโอ้ยมันขยับใหญ่แล้วอะองค์หญิงทำไงดี
คุณชาย
เหร
ท่านกินยาทิพย์เข้าไปใช่ไหมคะ
อว่าไงนะเออใช่
เดี๋ยว
เออ
งั้นข้าจะสอนวิชายูไลหัวเราะให้กับท่านนะ
เออ อะไรนะ
นี่ในคัมภีร์ที่เขียนไว้ว่าต้องรวบรวมลมปราณและเปล่งเสียงหัวเราะออกมาลองดูสิ หัวเราะอีก เสียงดังกว่านี้ ออกหมัด
จ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ทำอะไรของแกวะ
ไม่เห็นได้ผลอะไรเลยอ่ะ
นี่ อย่าเอาแต่เล่นสิลองหัวเราะใหม่นะ หัวเราะแบบดีใจเนี่ยเหมือนอย่างในคัมภีร์นี้เร็วเข้า
เขาเลยหัวเราะฮ่า
หัวเราะเร็วเข้า
หัว
ใช่แล้ว อย่าหยุดนะ หัวเราะออกมาให้เต็มที่เลยดีมาก เตรียมตัวออกหมัด
จ้า
ย้อยอีกแล้ว
เฮ้ย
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 สำเร็จแล้ว
เหลือเชื่อ
โอ้ยกูนี่แทบจะไม่เหลือโอ้ย
เสี่ยม่านเสี่ยม่าน
องค์หญิง
นี่
เป็นไงบ้างคะ
มานี่เร็วอายอะไรวะมาเร็วเร็วสิ
ไม่ไปอะไม่เห็นเหรอว่าฉันน่าเกลียดอะ
เรารีบไปเถอะ
เราจะพาคุณไปฮ่องกงรับรองมันหาคุณไม่พบแน่โอ้ย
ฮ่องกง
เราออกไปก่อนเถอะเร็ว
ไป
ไปเร็ว
มาทางนี้ตามมาเร็ว
ไป
ทางนี้เลยเร็วเข้า
องค์หญิงหยุนหลอต่อให้เจ้าไปฮ่องกงข้าก็ต้องหาเจ้าให้พบ
คุณชายคะทำไมตะเกียงของท่านหน้าตาเป็นแบบนี้ล่ะ
ไม่ใช่ตะเกียง
อ๋อเหรอ
เขาเรียกว่าไฟฉายเนี่ยเป่าปุ๊บดับปั๊บไม่เชื่อลองเป่าดูสิ
ปูด
ปูดดับปุ๊บเห็นไหม
ฮะ จริงด้วย
โคตรโง่เลย
เชื่อได้ด้วย
ขอถามคุณชายทั้งสองปีนี้คือปีอะไรคะ
ฮะ 1990
นี่
โอ้
ลองกินดูสิ
องค์หญิงคะดูเครื่องเรือนของพวกเขาสิมีถังอาบน้ำด้วยเหมือนที่เราเคยใช้เลย
โอ้ ถังอาบน้ำบ้าอะไรเราน้ำมันถังอึตั้งหาก
ถังอึเหรอ
เออ
จริงสิปี1990มันคือจื้อหยวนปีอะไรคะ
จื้อหยวนปีอะไรเหรออุ้ยตายแล้ว จะรู้ไหมเนี่ยหลายร้อยปีแล้วล่ะ
หลายร้อยปี เราสลบไปหลายร้อยปีเชียวเหรอ
ใช่คงหลายร้อยปีแล้วล่ะ
ตอนที่เทียนฉานจับเรามาสุสานโบราณบังคับให้เราสองคนกินโสมพันปีมันคงจะเป็นยาอายุวัฒนะ เราก็เลย
นี่พอทีเถอะนะ ผมไม่อยากฟังเรื่องโม้แบบนี้แล้วไม่อยากรู้ว่าเทียนฉานเป็นใครด้วยผมอยากรู้แค่ว่าพวกคุณเป็นใครกันแน่
ข้าบอกเองข้าชื่อเสี่ยวม่านส่วนนางคือหญิงงามอันดับหนึ่งในแผ่นดินองค์หญิงหยุนเหรอ
โอ้โห
เอ้า
องค์หญิง
นี่ทำไมไม่คุกเข่าอ่ะ
งั้นผมคือองค์ชายอาเฟยดีไหมล่ะ
ใช่และผมก็คือองค์ชายอาฉืออ่ะ
องค์ชายอาฉืออยู่วังไหนอ่ะ
วังบุรพาไหม
เสี่ยวม่านเป็นสาวใช้ของข้า
ใช่
มาจากชนเผ่าแดนใต้นะ
ชนเผ่าแดนใต้แล้วทำไมพูดภาษาเราได้วะฮะ
อ๋อแกไม่รู้หรอว่าภาษาเราเผยแพร่มาจากทางใต้นะเว้ยเนี่ยเรื่องจริงนะ
เหรอ งั้นเราก็มีเชื้อคนใต้อะดิ
เอามีเชื้อแน่นอน
เทียนฉานเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่ง
อ๋อ
มีเท้ามรณะที่ร้ายกาจมาก เขาขโมยโสมพันปีไปกิน ทำให้มีอายุยืน ต่อมาได้พบคัมภีร์ยูไลจากสุสานของจอมยุทธหลงเจี้ยนเฟยข้าคิดจะขวางเขาแต่กลับถูกจับตัวไป แล้วต่อมาสี่หลงจีนของเส้าหลินได้ตามมาช่วยพวกเขาสู้กันอย่างดุเดือดจี้จุดมรณะของเทียนฉานได้แต่ก็ถูกฟาดจนตาย ส่วนเทียนฉาน ก่อนที่เขา จะอ่อนกำลังลง ได้ใช้วิชาไหมฟ้า ห่อหุ้มข้าเอาไว้ไม่นึกว่าพริบตาเดียวก็ผ่านไปร่วมพันปีแล้ว
น่าเชื่อจัง
นี่ เมื่อกี้พูดจริงหรือเปล่าอ่ะ มันเหมือนกันในหนังเลยนะ
เป็นความจริงนะ นิสัยเทียนฉานเป็นคนอาฆาตเขาต้องมาหาเราแน่เพราะฉะนั้นเราจึงต้องหนี
อ๋ออย่ากลัวไปเลยเราจะพาคุณไปฮ่องกงถ้าคุณไปประกวดนางงามรับรองต้องได้ตำแหน่งแน่
ได้รางวัลเป็นขันน้ำผ่านรองหรือเปล่า
อย่างคุณหมดสิทธิ์แล้ว
อุ้ย
มีสิทธิ์ไปก็เท่านั้นน่ะบัตรประชาชนไม่มีก็ผ่านด่านเข้าเมืองไม่ได้น่ะแกไม่รู้หรือไงวะ
โธ่เอ้ยก็ลักลอบเข้าเมืองสิไม่เห็นจะต้องมีบัตรประชาชนเลยจริงมาก
อ้อนคุกแล้ว
ประชิดแล้วประชิดแล้วนี่จุถ้าผ่านด่านรวดหนามนั้นไปได้ฝั่งนู้นก็คือฮ่องกง เดี๋ยวพอดึกหน่อยให้พวกทหารมันหลับแล้วค่อยปีนข้ามไป แต่ถ้าถูกจับได้ตัวใครตัวมันนะจำไว้ล่ะ
นี่ขอดูนิด โอ้โถเอ้ยแค่นี้เองโดดทีเดียวก็ข้ามไปแล้ว
นี่น้องอืดอย่าคุยโม้ไปหน่อยเลยนะ ต่อให้แชมป์กระโดดสูงก็ยังโดดข้ามไปไม่ได้เลยรู้เปล่า
จริงเหรอ
ขอโทษนะคะเขาพูดส่งเดชนะคะ
<laughs> น้องคนสวยไม่ต้องกลัวนะจ๊ะเดี๋ยวพี่จะช่วยประคองน้องเอง
ฮะ
เฮ้ยปล่อยนะ
จะอู้ยว่าจะ
จะบังอาจกล้าล่วงเกินองค์หญิงละตายซะเถอะตาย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 
ฮะ เสี่ยวม่าน นี่เสี่ยวม่าน
เฮ้ยหยุดนะหยุดบอกให้หยุด
เจ้า
ฮะ
ให้ยิงนะเว้ยหยุดนะเว้ย
เฮ้ยจะเด็กเฮ้ยหยุดหยุดนะ
เฮ้ยให้พวกเราหนีเข้าเมืองหยุดนะ
เฮ้ย หยุด
ได้ยินไหม
หยุด
ให้หยุด
อ่ะ
อาวุธของพวกต่างชาติเนี่ย
ตายตายตาย
พอแล้ว
ร้ายกาจอย่างนี้ใช่เหรอ
พอแล้วน้องอืดจ้ะน้องอืดเมื่อกี้พี่ปากเสียไปหน่อยต่อไปไม่กล้าพูดอีกแล้วอภัยพี่สักครั้งวะ
นี่นะให้อภัยสมน้ำหน้า
เสี่ยวม่านรีบไปกันเถอะ
อยู่ข้างหน้านั่นตามมาแล้ว
เห็นแล้วเห็นเฮ้ย
เฮ้ยลอยได้ผีเปล่าโอ้
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เอาผ้าเป็นสะพาน
นี่หยุดทำไมเล่าไปเร็ว
เฮ้ย
มีทางไหม
มานี่ พูดมาพวกเราเป็นใครกันนะฮะ
อ้าว โอ้ผู้ปฏิวัตินะครับผู้ปฏิวัติคิดล้มล้างรัฐบาลครับ
ไม่นึกว่าสมัยนี้พวกปฏิวัติจะมีวิธีหนีแบบนี้ลอยได้
โอ้นับวันมันจะเก่งขึ้นทุกทีนะครับเนี่ยผมจะมารายงานศูนย์ส่งกิจกรรมจีนแดงไปจับพวกมันดีไหมครับ
ยังมีหน้ามาพูดอีกไอ้สมองตื้นมีคนเหาะข้ามไปแบบนี้คือแกไปรายงานผู้ใหญ่ไม่หวังถูกส่งไปไถนาแทนควายแน่อยากเป็นคนหรือเป็นควายคิดเอาเองนะเว้ย
เป็นคนครับ
งั้นถือซะว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ ลุกขึ้นถ้าคราวหน้าพาผีเข้าเมืองแล้วกูจะฆ่ามึงเลยนะจำไว้นะ
จะรู้ได้ไงมันเป็นผีเพราะอย่าให้มันเหินได้
อุ้ยนี่เหรอคะฮ่องกงอะ
ฝั่งนี้เขาเรียกว่าเกาลูนะคุณ
คุณชายคะ บ้านท่านมีอยู่แค่นี้เองเหรอ โอ้เล็กจังโอ๊ยอะไรเนี่ย
นี่นะ ถือไว้ จะบอกให้นะสมัยนี้ที่มันแพงอ่ะทนไปก่อนเถอะนะ
ใช่ บอกแค่นี้ต้องตบหัวด้วย
คุณชายคะ
เอ๊ะคุณชายอะไรเล่าเรียกอาเฟยก็ได้
ท่านให้เราอยู่ที่นี่นับเป็นบุญคุณล้นเหลือ เราไม่บังอาจเรียกชื่อท่านหรอก เสี่ยวม่าน
เสี่ยวม่าน
ฮะ เงอะ
ต่อไปคำพูดของคุณชายก็เหมือนคำพูดของข้าจะต้องเชื่อฟังนะ
ค่ะองค์หญิง
ได้ยินแล้วนะเสี่ยวม่าน
คุณชายเฟยถ้ามีอะไรจะให้เสี่ยวม่านรับใช้แล้วก็สั่งได้เลยนะคะ
ยานเหลือเกินนี่
เฮ้ยนายพูดกับพวกหล่อนรู้เรื่องด้วยเหรอ
อุบาทสิ้นคนบัดสีบัดถลอกบัดถลิงทำไมถึงแต่งตัวรูปหน้าแบบนี้องค์หญิง
ฮะ อะไร ฮะ
นี่
เราต้องลงโทษไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างนะ
เสี่ยวม่าน
หุบปากเดี๋ยวนี้นะ
อุ้ย
นั่งลงโอ้แปรสบ้านแตกเชียวเจอมันในส้วมยิ่งกว่านี้อีกนะ
ค่ะ
ใช่ในส้วมไม่ใส่อะไรสักชิ้น
อุ้ย
นี่
ลางานมาตั้งนานแล้วต้องทำงานกันบ้างแล้วนะ พวกเครื่องใช้น่ะให้อ่านคู่มือเอาเองก็ได้เอา
เงยไม่อยาก
คู่มือเนี่ยภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลยแล้วคิดดูสิพวกเธอเนี่ยจะอ่านออกอย่างนั้นเหรอ
อ่านไม่ออกก็ดูรูปเอาสิ
อ๋อไปโน่นเลยนั่นอย่างนี้ก็ปี๊ดปี๊ดอยู่นี่แหละปี๊ดอยู่นั่นแหละเอาเข้าไป
ใหญ่
ดูนี่
ใหญ่
หัวนม
เล็ก
นั่นเล็กจนอึ้งเลยนั่นน่ะ
ดูต่อ โคตรใหญ่เลยเนี่ยโอ้ บลมห้องโอ้ยดูไม่ได้เลย ไม่อยากดูเลยองค์หญิงหน้าบัดสีบัดถลองจริงๆอะ
นี่อย่ายุ่งกับเครื่องใช้ในบ้านนะผมไปทำงานก่อนละไว้เลิกงานแล้วจะกลับมาสอนว่าอะไรมันใช้ยังไงเพราะแต่ละอย่างมีไฟฟ้าทั้งนั้นน่ะไฟฟ้าน่ะรู้จักไหม
คุณชายคะให้ข้าสัมผัสสักนิดบางทีอาจพบเคล็ดลับบางอย่างก็ได้นะ
คุณชายคะถ้าไม่รู้อะไรองค์หญิงของเราฝีมือเย็บปักถักร้อยเป็นที่หนึ่งซ้ำยังเป็นศิษย์ของพ่อครัวมือหนึ่งในวังหลวงด้วยฝีมือทำอาหารของนางไม่มีใครสู้ได้เลยสุดยอดเลยค่ะ
นี่ยายแจนซักเสื้อให้ด้วยนะ
คุณชายคะทำไมเสื้อผ้าท่านมีกลิ่นตุโตนะคะ
ฮะ หุบปากเถอะนะไปเถอะ
ไป แล้วนี่ก่อนที่เราจะกลับมาเนี่ยอย่ายุ่งกับพวกเครื่องใช้นะจำไว้ล่ะอันตรายนะ
ไอ้ยะ ลืมถามพวกเขาไปว่าแถวนี้มีลำธารที่ไหนบ้างแล้วจะไปซักที่ไหนอะเนี่ย
นี่ยังไม่อิ่มอีกเหรอวะเมื่อตอนบ่ายเห็นล่อบะหมี่เข้าไปตั้ง2 ชามนี่นะ
ถึงฉันจะอิ่มแต่คนอื่นต้องกินนี่เว้ยนี่พวกบ้านนอกด้วยแล้วถึงเข้าครัวมีหวังทำแก๊สระเบิดแน่ๆเลย
เฮ้ย ถ้าแก๊สรั่วห้ามกดกริ่งนะเว้ยไม่งั้นตูมแน่เลยอ่ะ
เหรอ เข้าไปเลยนะ มาเลย
องค์หญิงพวกเขากลับมาแล้ว
อย่าเพิ่งให้พวกเขาเข้ามานะ
ค่ะ
เกลียดเสียงนี้นี่จัง
นี่
อะไร
ออกไปก่อนออกไป
เยอะ
เฮ้ย
ก่อนออกไปก่อน
อะไรอีกล่ะ
อะไรเล่า
ออกไปดิโอ้
ทำไมวะ
มีอะไรอ่ะ
ยออกไปพวกท่านยังเข้ามาไม่ได้
อะไร
ทำไมเล่าจะทำบ้านรกก็ต้องให้เราดูบ้างสิ
องค์หญิงบอกว่าห้ามเข้าก็ห้ามเข้า
โอ้ยยังบอกว่าคำพูดใช่มันคำพูดของเขาเนอะ
นะ
มันก็จริงแฮะ
นี่
ฮะอะไร
ปิดประตูสิ
ค่ะ
ปรนนิบัติ
ค่ะ
โอ้โหเว้ยเฮ้ยเปิดทั้งแอร์ทั้งไฟค่าไฟบานแบะแน่เลยมึง
นี่ใครเหมาโต๊ะจีนมาวะเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ย
น่ากินเว้ย
โอ้
ลุยแล้วนะ
ว้าว
โอ้โหรสชาติดีอร่อย
ใช่
อาหารพวกนี้องค์หญิงเข้าครัวทำให้พวกท่านโดยเฉพาะเลยนะ
อุ้ยพูดเป็นเล่นบนน่ะแล้วเขาเปิดเตาแก๊สเป็นด้วยเหรอ
นั่นดิ
องค์หญิงมาแล้ว
ฮะ
เฮ้ย ว้าวว้าว
โอ้ยแม่เจ้าโว้ย
ว้าว โอ้
ไปซื้อชุดนี้มาจากไหนอะออกไปช้อปปิ้งมาเหรอ
เปล่าค่ะข้าดูจากหนังสือแล้วก็เย็บเอง
คุณมีผ้าเหรอ
ก็ใช้ผ้าม่านของพวกท่านไง
ว้ายเฮ้ย
ฮะ โอ้ถึงว่ารู้สึกคุ้นๆน่ะ
โอ้ ย
ข้าก็ตัดไว้ชุดหนึ่งแต่ยังไม่ให้ดูตอนนี้หรอก
นี่ถามจริงเหอะคุณคนสมัยไหนกันแน่เนี่ยทำไมรู้จักดูแมกกาซีนและยังใช้เครื่องใช้เป็นอีกด้วยโกหกเราหรือเปล่าเนี่ย
เปล่านะคะนี่ภาษาอิตาลีของท่านเนี่ยข้าก็อ่านออก
โกหกชัดๆเลยทำไมไม่บอกว่าเจงกิสข่านเป็นพ่อเลยล่ะ
ไม่ใช่พ่อท่านเป็นปู่ของข้าเอง
อุ๊ยอ้าวเฮ้ย
ที่ข้ารู้จักภาษาต่างชาติก็เพราะมีฝรั่งคนหนึ่งชื่อมาโคโปโลมาที่เมืองจีน
โอ้โห
โอ้โห
และสอนให้ข้ารู้
มาโคโปโล
มาโคโปโลสอนหนังสือคุณเหรอ
ไปไกลเลยนั่นเหรอ
อยากจะขำ
อ๋อแล้วบะหมี่ที่พวกท่านเก็บไว้ในตู้เย็นอ๋อ นี่ ข้าก็เป็นคนมอบให้มาโคโปโลนำกลับไปอิตาลีด้วย
ว่าไงนะสปาเกตตี้เป็นบะหมี่ของคนจีนอย่างนั้นเหรอเฮ้ยพูดเป็นเล่นไปนะ
ยังมีอีกนะคะ ขนมเปี๊ยะเนี่ยเราก็เป็นคนสอนให้เขาทำเองค่ะ
พิซซ่าของฝรั่งคือขนมเปี๊ยะของจีนเหรอ
ตำนานเล่าว่ามีคนชื่ออู่สงพี่ชายของเขาชื่ออู่ต้าหลางก็มีอาชีพขายขนมเปี๊ยะแบบเนี้ย
เฮ้ย อูต้าหลางขายพิซซ่าเนี่ยแกเชื่อหรือเปล่าวะเนี่ย
บ้านเขาเป็นกระท่อมก็เลยตั้งชื่อว่าพิซซ่าฮัทใช่ไหมล่ะ
แล้วกินหมดได้ยังไงกันเนี่ยมากมายก่ายกอง
สมัยก่อนในวังหลวงก็กินแบบนี้ล่ะค่ะ
โอ้กินล่มจมนี่
เหรอ แล้ว ไอ้นี่อะไรอ่ะ
อ๋อนั่นเรียกว่าเป็ดปักกิ่งชุบแป้งทอดค่ะ
อ๋อเหรอ หวานดีนี่อะไรอ่ะ
สงสัยตลอดนะ
ขนมปังสวรรค์ทำจากผลไม้สด7 ชนิดข้าเป็นคนทำเองกับมือ
อ๋อเหรอ แล้วไอ้นี่อ่ะ
ก็นั่นก็สบู่อาบน้ำของแกไงเล่าถุงสบู่
โอ้ อ๋อนี่กูไม่ขี้เป็นฟองเลยเหรอเนี่ย
นี่
คือ
ทำไมเอาสบู่มาขึ้นโต๊ะอาหารด้วยอ่ะ
อุ๊ยตายข้าผิดไปแล้วเมื่อกี้ข้าใช้เสร็จลืมเอาไปไว้ในห้องน้ำนะคะ
โอ้ทำแสบจริงๆนะเธอเนี่ย
น้ำสบู่เต็มปากเลย
ทุย
เออ
บ้าจริง
เป็นไรหรือเปล่าคะ
น้ำค่ะคุณชายฉือข
น้ำค่ะคุณชายฉือ
กูก็ว่าเฟื่อนๆ
า
อ๋อเอางี้ข้าใส่ชุดใหม่มาให้พวกท่านดูเป็นการปลอบใจนะ
อ๋อดีดีดี
โอ้ยฉันไม่เสียเวลาดูให้เปลืองลูกตาหรอกไปอาบน้ำก่อนละ เอ้า เฮ้ยกางเกงในหายไปไหนอะ
เทรนด์ใหม่ล่าสุดใส่แล้วเซ็กซี่คุณชายเสี่ยวมัดเซ็กซี่ไหมคะ
ฮะ